เอามาหนีบไว้ข้างๆได้ อาจจะใส่ก็ได้นะหัวหน้าขอเช็คก่อนใส่ มีหมวกอยู่ในรถผมไม่ได้มาไม่มี อ่ะ พักแถว เงียบตั้นพื้นหน้าเตรียม 20 ครั้ง เอาใหม่ไม่พร้อมกันเอาใหม่ไม่พร้อมกัน20 ครั้ง เอาใหม่ไม่พร้อมกัน20 ครั้งปฏิบัติ ไม่พร้อมกัน20 ครั้งปฏิบัติจนกว่าจะพร้อมปฏิบัติ เอาใหม่ไม่พร้อมกันมันไม่มีคนให้สัญญาณเลยหรือไง ไม่มีใครสอนพวกคุณเลยเหรอดันพื้นลงไปขึ้นมาค่อยนับ เอาใหม่เตรียม 20 ครั้ง ลุกขึ้นลุกขึ้น หยุด หมดลุก
ผมนายนิสันโพธนันท์ชื่อเล่นโออายุ 44 ปี อยู่ชุดเคลื่อนที่เร็วชุดที่ 20เขาตะแบกครับ ผมนายสัมพันธ์บุญเกิดอายุ 55 ปี อยู่ชุดเคลื่อนที่เร็วเขาตะแบกครับ
ผมนายชานรงค์แสงคำคงอายุ 51 ปี อยู่ชุดเคลื่อนที่เร็วเขาตะแบกครับผม ผมนายสามารถกาลภักดีชื่อเล่นชื่อบอลครับอยู่ชุดเคลื่อนที่เร็วที่ 20เขาตะแบกครับ
ยุ
อายุ 37 ครับ
7
ผมนายณัฐวุฒิคำพินิจครับชื่อเล่นชื่อเวฟอายุ 18 ปีครับอยู่ชุดที่เร็วบ้านเขาตะแบกชุดที่ 20 ครับ
พี่ๆเหมือนกัน เพราะหัวหน้า แฟร์อยู่แล้วกับพวกเรา แต่ถ้าหัวหน้าเห็นแล้วพวกเรา คือแบบเหลี่ยมอะเอางี้ดีกว่า มันเหลี่ยมผมก็เลยบอกเอาตั้งสักหน่อยนึง นะด้านพื้นถ้าเตรียม จะได้ไม่ซ้อนกัน จะได้ดูแบบสวยงามด้วย อ่ะ100 ครั้ง
100 ครั้ง
ปฏิบัติไม่พร้อมเลยนะไม่พร้อมเอาใหม่ทุกครั้งเลยนะ มันไม่ใช่แค่ผอส่งจดหมายก็ได้ บางทีอาจจะมีใครที่ไม่รู้ว่ารองผู้ว่ามาอะไรมาอย่างเงี้ยเราเอามาออกเสียงเตรียมบวกไปอีก10 ครั้งเตรียม โอ้เป็น110แล้วยังผิดอีกบวกไปอีก ไม่ต้องร้อง เอา100 ครั้ง
100 ครั้ง
110 ครั้ง
110 ครั้ง
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ไปขึ้นมาก่อนแล้ว
1 2
ทุกคนทำผิดหมดเลย ที่ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดให้ทำไปในท่าเฉียงแขนเฉียงออกเฉียงแบบนี้ แขนมันจะเฉียงแต่ทุกคนอย่างนี้ มันได้อะไรเนี่ยมันไม่ได้ใช่ปะ แล้วก็ตัดแถว ครั้งสุดท้าย อย่าเพิ่งเอาศอกลง รอคำสั่งคำว่านิ่งถึงจะเอาศอกลงสะบัดหน้า1 นาทีรวม ฟังเรียกแถว หน้ากระดาน3แถวปิดระยะเอ้าเจ้า 6 7 8 9 7 7 2 3 4 5 2จะเบี้ยวไปหน่อย ขวาหัน โอเค หลังหัน กลับหลังหัน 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 ทุกคนยังไม่เรียบร้อยดันหน้าเตรียมเตรียม หันไม่แข็งแรง
เจ้าหันไม่แข็งแรง
5 ครั้ง 5 ครั้ง 5 ครั้ง 5 ครั้งปฏิบัติ ไม่ กุ๊ก ตีมือ ตีมือ หัวแถวเป็นหลักปิดระยะตั้งแถว
ครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ย ที่ทำสรุปเสร็จแล้วแล้วก็สรุปเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นแบบทดสอบ ครั้งนี้จะเป็นการเขียน
222ครับทำการไล่ลาดตระเวนโดยรถยนต์ครับ
หน่วยแหล่งน้ำเขาตะลุนครับนี่ครับ
มาหมู่2คลองกระทามานี่ครับแล้วก็มา หลังหน่วย นี่นะครับเส้นนี้นะครับ นี่บ้านต่ออยู่นี่นะครับ
แล้วอันนี้ตอนนำเสนอปกติตอนไหน วิ่ง
หัวเข้าวัดที่บท20และ24ครับมาทาง นะครับเข้า คลอง
ประมาณตรงด้านบนนะครับ เป็นพื้นที่ใกล้กับ121เลยครับ เนี่ยประมาณเนี้ย
ลงบริเวณพื้นที่รับผิดชอบครับ
หางแมวมา4 9 11
ใครบังคับไม่บังคับใครอยากได้ค่าทำ เสร็จสิ้นไปกับการ ประชุมติดตาม SMART Patrol ของสำนัก2ครับ ตอนนี้ก็ รับประทานอาหารกันครับ